หลายคนดื่มกาแฟอยู่แล้วนะครับแต่กาแฟที่ดื่มกันอยู่ณปัจจุบันเป็นกาแฟที่มีคาเฟอีนสูง นะครับเมื่อกาแฟกาแฟที่มีคาเฟอีนสูงเนี่ยดื่มต่อเนื่องไปเรื่อยๆมันก็จะมีปัญหาดื่มมากไปมันก็จะมีปัญหาผู้สูงอายุนอนก็ไม่ค่อยหลับอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการดื่มกาแฟสำหรับผู้สูงอายุเนี่ยมีปัญหาแน่นอนเพราะฉะนั้นไอ้ตัวปัญหาเนี่ยมันคือคาเฟอีนครับ นะครับเพราะฉะนั้นแต่คุณค่าของสารอาหารที่อยู่ในกาแฟเนี่ยมันมีปริมาณมากครับมีปริมาณเรียกว่ามีสารอาหารเป็นพันชนิดเลยที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพนะครับในเรื่องของการลดกระบวนการอักเสบนะครับกระตุ้นการไหลเวียนโลหิตขับสารพิษนะครับแล้วก็อีกหลายๆอย่างนี่คือประโยชน์ของกาแฟเพราะฉะนั้นเมื่อเราสกัดคาเฟอีนออกไปแล้วเนี่ยมันก็คือกาแฟที่มีแต่คุณค่าของสารอาหารนะฮะเราเรียกกาแฟชนิดนี้ว่า decaf นะครับสกัดคาเฟอีนออก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเรายังไม่พอครับเรายังใช้คุณค่าของกาแฟอีกสองสายพันธุ์นะครับก็คืออาราบิก้าและโรบัสต้ามา mix รวมกันเพื่อให้คุณค่าของสารอาหารของกาแฟเนี่ยมีประสิทธิภาพไปทำงานภายในเซลล์ไปส่งเสริมให้ก่อกระบวนการอักเสบต่างๆเนี่ยของร่างกายลดลงนะครับเพราะฉะนั้นกาแฟสูตรนี้จะเป็นกาแฟสูตรที่ไม่มีคาเฟอีนนะฮะมีเหลือน้อยแล้วก็ยังเป็นการใช้กาแฟสองสายพันธุ์ก็คืออาราบิก้าและโรบัสต้านะครับ ทีนี้ เพื่อให้ประสิทธิภาพของกาแฟในเรื่องของการลดการอักเสบเพื่อเข้าไปแก้ปัญหาของผู้สูงอายุในผู้ที่มีปัญหาอาการปวดนะครับเราก็เลยใช้สารสกัดนะครับสรรพคุณสูงจากสมุนไพรคือขมิ้นชันสกัดเอาเฉพาะ สารนะครับที่ออกฤทธิ์ในการลดการอักเสบอย่างรวดเร็วก็คือเคอร์คูมินอยด์นะครับสารสกัดตัวนี้ของจากขมิ้นชันเนี่ยทำหน้าที่ในการลดการอักเสบนะครับเพราะฉะนั้นสารสกัดจากขมิ้นชันจะมาเสริมฤทธิ์เสริมประสิทธิภาพกับตัวของกาแฟดีแคฟ นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้จะไม่เหมือนกาแฟทั่วๆไปเพราะเราต้องการให้กาแฟเนี่ยมันมีคุณค่าของสารอาหารแล้วส่งเสริมประสิทธิภาพนะครับตัวเขาอย่างเดียวเนี่ยมันมีความหลากหลายมากเกินไปนะฮะสารอาหารหลากหลายมากเกินไปเพราะฉะนั้นการที่จะไปแก้ไขแบบเฉพาะเจาะจงเฉพาะจุดที่เกิดปัญหาเนี่ยเราเลยต้องใช้สารอาหารอื่นมาเสริมเพื่อดึงดึงคุณค่าของการลดการอักเสบออกมานะฮะเราก็เลยใช้ตัวของขมิ้นชัน นะครับแล้วก็ตัวของสารสกัดเซซามีนนะครับจากงาดำ นะฮะซึ่งงาดำเนี่ยเป็นมีฤทธิ์ นะครับลดกระบวนการก่อการอักเสบนะฮะการอักเสบเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการป้องกันตัวเองของระบบภูมิคุ้มกันป้องกันการติดเชื้อที่ใดมีแผล นะครับการสึกกร่อนอย่าลืมนะครับการสึกกร่อนตรงนี้แน่นอนครับบริเวณเนื้อเยื่อหรือบริเวณตรงนี้มันจะเกิดแผลแน่นอน นะครับเมื่อเกิดแผลภายในเนี่ยระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยต้องมา รังสารเพื่อป้องกันการติดเชื้อ สารตรงนี้นะครับมันไม่มีเชื้อนี่ครับเชื้อโรคไม่มีแต่มันเป็นการที่หลั่งสารป้องกันแต่สารตัวนี้มันก็ไปกระตุ้นเรียกเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตออกมาเหมือนกัน เมื่อเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตออกมาเนี่ยมันไม่เจอเชื้อต่างๆแต่เจอเนื้อเยื่อครับเจอเพราะฉะนั้นก็เลยเกิดการทำลาย นะฮะ สิ่งเหล่านี้ครับขบวนการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันซึ่งเป็นนกลไกตามธรรมชาตินะครับขบวนการนี้เรียกว่าขบวนการก่อการอักเสบ นะครับขบวนการแรกเนี่ยอักเสบเรื้อรังนะครับเพราะฉะนั้นเราใช้ขมิ้นชันเป็นตัวหยุดขบวนการอักเสบแต่ขบวนการก่อการอักเสบที่การทำงานมากเกินไปของระบบภูมิคุ้มกันเพราะขบวนการก่อการอักเสบเนี่ยมันเป็นขบวนการทำลายเนื้อเยื่อ ทำลายเซลล์ที่อยู่บริเวณข้อเพราะฉะนั้นเราก็เลยใช้สารสกัดจากงาดำคือเซซามินนะครับไปลดการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันให้ทำงานอยู่ในภาวะที่สมดุลนะครับไม่ก่อการอักเสบ นะครับอันนี้คือแค่ขบวนการอักเสบนะครับเราใช้สารสกัดเสริมประสิทธิภาพให้กาแฟดีแคฟนั้นมีประสิทธิภาพสูงมากยิ่งขึ้นนะฮะไม่พอครับในระหว่างที่ขบวนการทำลายเกิดขึ้นมาเนี่ยนะฮะอย่าลืมนะครับเมื่อเกิดการอักเสบไปนานๆจนเรามีอาการปวดเนี่ยมันสะสมมานานมากนะครับเพราะฉะนั้นขบวนการอักเสบตรงนี้มันเกิดการทำลายครับกระดูกอ่อนผิวข้อที่มันสึกกร่อนอยู่แล้วแต่เมื่อก่อการอักเสบมันก็เกิดทำการทำลายอีกนะครับแล้วก็เนื้อเยื่อบริเวณนั้นเพราะฉะนั้นเราเลยต้องใช้สารสกัดอีกตัวหนึ่ง เข้ามาหยุดแล้วก็ยับยั้งขบวนการทำลายตรงนี้ก็คือสารสกัดแซนโทนจากมังคุดเพราะฉะนั้นขบวนการในการสร้างสารอาหารเข้าไปดูแลเพื่อแก้ปัญหาการอักเสบเนี่ยครับ เราใช้ถึงสามตัวมาเสริมฤทธิ์กับกาแฟดีแคฟ ก็คือสารสกัดจากขมิ้นชันนะครับ หยุดการอักเสบทันทีแล้วก็สารสกัดเซซามีนจากงาดำนะครับ ลดขบวนการก่อการอักเสบแล้วก็สารสกัดจากมังคุดนะครับสารสกัดแซนโทนยับยั้งนะครับขบวนการก่อการทำลายตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นขบวนการตรงนี้ก็จะส่งเสริม แต่เนื่องจากว่าสรรพคุณของสารสกัด ต้องบอกว่าเป็นสรรพคุณของ สารสกัดที่มีคุณค่านะครับเขาไม่ได้ไปทำงานแค่ลดขบวนการอักเสบอย่างเดียวครับนะครับในตัวของขมิ้นชันยังมีฤทธิ์นะครับมีสรรพคุณในเรื่องของการขับสารพิษ นะครับออกจากกระแสเลือดนะ สังเกตว่าถ้ากินกาแฟ Decaf Coffee Powder ของเราเข้าไปแล้วเนี่ย ในวันรุ่งขึ้นจะเห็นเลยว่าสีของปัสสาวะนะครับการขับสารพิษออกจากกระแสเลือดเนี่ยมันก็ส่งผลให้ประสิทธิภาพในการทำงานหลอดเลือดสะอาดมากยิ่งขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นการดูแลด้วยสารอาหารสกัดเนี่ยมันเป็นการดูแลด้วยสารอาหารของเซลล์ มันไม่ใช่ไปแก้ปัญหาแค่เฉพาะจุด แต่เป็นการดูแลโครงสร้างดูแลระบบโดยเฉพาะระบบโลหิตระบบการการไหลเวียนโลหิตนะครับมันเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆนะครับแล้วไม่พอครับ เรายังมีตัวเสริมสร้างและบำรุงกระดูกนะครับก็จะมีสารสกัดแคลเซียม L-threonate ซึ่งเป็นแคลเซียมชนิดที่สามารถดูดซึมได้สูงถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นแคลเซียมที่ร่างกายดูดซึมและนำไปใช้ได้ทันที นะครับแล้วก็มีตัวคอลลาเจน นะฮะไตรเปปไทด์จากจมูกปลาแซลมอน นะครับซึ่งตัวนี้เป็นสารสกัดนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะครับมีราคาแพงมีราคาสูงแต่ว่าจำเป็นครับนะครับเพราะฉะนั้นการดูแลกระดูกเนี่ยเราต้องดูแลทั้งสองอย่างก็คือในเรื่องของคอลลาเจนด้วยนะครับเพื่อทำให้แคลเซียมยึดจับยึดกับมวลกระดูกนะครับเพราะฉะนั้นการดูแลกระดูกบำรุงกระดูกต้องบำรุงด้วยแคลเซียม L-threonate แล้วก็คอลลาเจน type ทูนะครับเสริมประสิทธิภาพซึ่งกันเพื่อทำให้กระดูกมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น นะครับ ทีนี้ในส่วนของผู้สูงอายุอะครับ นะฮะคือปัญหา อีกอย่างหนึ่งก็คือการไหลเวียนโลหิต ความที่มีไขมันในกระแสเลือดความหนืดของเลือด มันส่งผลให้ผู้สูงอายุนะครับมีการไหลเวียนโลหิตที่ไม่ดี นะครับมันก็ส่งผลให้ผู้สูงอายุนั้น บางรายก็อาจจะมีความดันโลหิตเพราะการเสียสมดุลของ คอเลสเตอรอลนะครับมีไขมันเลวมากเกินไปไขมันดีมีมีปริมาณน้อยก็เลยทำให้ไขมันไปเกาะผนังหลอดเลือดก็ก่อให้เกิดปัญหาของความดันโลหิตสูงอันนี้มันเป็นปัญหาของผู้สูงอายุนะครับผมว่าทุกคนครับทุกคนนะเมื่อถึงถึงวัยแล้วเนี่ยการดูแลการ การดูดซึมการไหลเวียนโลหิตตรงนี้มันมีปัญหาอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้น การดูแลระบบเลือดนะครับการสร้างสมดุลระหว่างไขมันดีไขมันเลวนะฮะต้องสร้างไขมันเลว นะฮะให้น้อยลงสร้างไขมันดีขึ้นไปเยอะๆครับการสร้างไขมันดีที่ง่ายที่สุดก็คือใช้สารอาหารซึ่งหนึ่งในสูตรของเราก็ให้ความสำคัญตรงนี้ครับ เราก็จะมีเปปไทด์จากถั่วเหลือง นะครับแล้วก็ยังมีในส่วนของ ไฟเบอร์ชนิดละลายน้ำ นะครับตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการที่ทำให้ ระดับคอเลสเตอรอลในกระแสเลือดเนี่ยอยู่ในระดับที่สมดุลนะครับการไหลเวียนโลหิตดีเพื่อนำพาสารอาหารเข้าสู่เซลล์นะครับสารอาหารที่บำรุงกระดูกเมื่อเลือดไหลเวียนดีนะครับนะฮะสารอาหารที่สูตรในบำรุงกระดูกก็จะเข้าไปซ่อมสร้างกระดูกได้ทั้งโครงสร้าง นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือคือความแตกต่าง นะครับความแตกต่างของสูตรสารอาหารของเรานะครับ Decaf Coffee Powder นะครับใน เราใช้แบรนด์คำว่า พีริช Coffee นี้นะฮะความแตกต่างอย่างที่ผม อยากจะเรียนให้ท่านทราบว่าสารอาหารสูตรนี้เราไม่ได้ไปแก้ไขเฉพาะจุดอย่างเดียว แต่เราให้ความสำคัญในการดูแลระบบ นะครับระบบเลือดระบบการไหลเวียนโลหิตนะฮะระบบโครงสร้างของกระดูกแต่สิ่งที่มองข้ามไม่ได้อีกก็คือเนื่องจากว่าผู้สูงอายุเนี่ย ยังไงนะครับก็มีปัญหาเรื่องของการย่อย นะครับการอาหารหลักกินไปแล้วไม่ค่อยย่อยท้องก็เลยอืดนะครับเพราะฉะนั้นเราเลยต้องมี สารอาหาร ไฟเบอร์เข้ามาช่วยนะครับไฟเบอร์ชนิดละลายน้ำเนี่ยนะครับไฟเบอร์ชนิดนี้มันจะเป็นไฟเบอร์ที่ช่วยในกระบวนการย่อยเพราะฉะนั้นผู้สูงอายุก็เลยจะมีกระบวนการย่อยที่ดีขึ้นกระบวนการขับถ่ายดีขึ้นนะครับอันนี้คือความโดดเด่นนะครับว่าสูตรของเรานะครับสูตรกาแฟของเรานั้นจะไม่เหมือนกาแฟสุขภาพหรือกาแฟที่ดูแลปัญหาข้อเข่าทั่วๆไปเพราะเราดูแลระบบ เพื่อให้ระบบสามารถดูดซึมสารอาหารได้ดีนะครับแล้วก็ยังไม่ทิ้งภาระเพราะเรายังเหลือในส่วนที่ทำให้สารอาหารหลักนะครับอาหารหลักกินเข้ามาแล้วผ่านกระบวนการย่อยไปช่วยให้มีกระบวนการย่อยที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็เข้าเมื่อเข้าสู่กระแสเลือดแล้วเนี่ยเลือดต้องสะอาดก่อนจะต้องมีกระบวนการขับสารพิษออกก่อน นะครับขับสารพิษออกจากกระแสเลือดนะครับแล้วก็ปรับสมดุลในระบบเลือดให้มีการไหลเวียนโลหิตที่ดี เพื่ออะไรครับเพื่อให้สารอาหารที่ไปทำหน้าที่ในการลดกระบวนการอักเสบ ไป ซ่อมสร้างบำรุงกระดูกนะครับเดินทางไปสู่เซลล์ต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น นะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราจะดูแลผู้ที่เรารักนะครับก็คือคุณพ่อคุณแม่นะครับง่ายนิดเดียวนะครับก็ซื้อกาแฟพีริชไปให้ท่านดื่มนะครับแล้วสุขภาพของท่านก็จะค่อยๆดีขึ้น